ผลงานและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ได้รับโล่รางวัลระดับทอง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2564 ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว เข้าร่วมพิธีมอบสารตราตั้ง ศูนย์ครอบครัวพอเพียง โครงการครอบครัวพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชน ปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลสถานศึกษาส่งเสริมการออม ธนาคารโรงเรียน ปีการศึกษา 2564 มอบโดยธนาคารออมสิน สาขาย่านตาขาว ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมผลิตสื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ สู้ภัยโควิด-19 โดยมณฑลทหารบกที่ 43 นางสาวจิราพร นาคช่วย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายอเนก ศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ได้รับโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 มอบโดยกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นางสุทธิดา นานช้า ได้รับโล่รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางพนิดา พลประสิทธิ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 จังหวัดตรัง กิจกรรมงานวันครูครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตรังกระบี่ จำนวน 3 รางวัล คือ นายชัยวุฒิ ยอดสง่า รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น นางสาวจินตนา สังทอง ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นางนิพาพร วารีรัตน์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลเนื่องในงานวันครูครั้งที่ 66 พุทธศักราช 2565 ระดับสหวิทยาเขตปลันดา ได้รับรางวัลจำนวน 6 รางวัล คือ นายยืนยงหลงขาว รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นางสุภานีพรหมมี ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสุกฤตตาเสริมวิทูล ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางสันสนี อินทรเสนี ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม นายนิคมแก้วพิทักษ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และนายนฤนันท์สินฝาด ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รางวัลด้านนักเรียน นายธนพลโปอิน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/6 และครอบครัว ได้รับการดูแลรับมอบเงินสงเคราะห์แก่เด็กและครอบครัว จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรัง กองทุนคุ้มครองเด็ก เนื่องในงานวันแห่งครอบครัวจังหวัดตรัง ประจำปี 2564 นางสาวประวรรณรัตน์แซ่ล่อย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานแห่งทศวรรษ กิจกรรมไทยไซเอนซ์แคมป์ครั้งที่ 13 โดยสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และอพวช นางสาวปิยนุชวงศ์มาก นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรม ค่ายวิทยาศาสตร์ ณ หว้ากอ ครั้งที่ 37 ตามรอยพระยุคลบาท พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับนักเรียนจากทั่วประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศ กีฬาวอลเลย์บอลชายหาด การแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดตรัง ครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณ 2564 นางสาววารุณีคีรีรัตน์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 ได้รับการคัดเลือกเข้ารับทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 5 ปีการศึกษา 2564 ได้รับทุนจนถึงระดับปริญญาตรี นายเอกทัศน์จันทรมาศ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 ได้รับทุนการศึกษาจากเหล่ากาชาดจังหวัดตรัง โครงการทุนการศึกษาเพื่อผู้ด้อยโอกาสในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจประจำปี 2564 นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ภาษาและวัฒนธรรมจีนแห่งประเทศไทย ชิงถ้วย สถานกงสุลใหญ่ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ ครั้งที่ 2 ได้แก่นางสาวสุวนันท์คงอิน และนายจิรวัฒน์สุขศรีศิลป์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8 นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน รายการสะพานสู่ภาษาจีนศรีนครคัพครั้งที่ 10 ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในภาคใต้ แห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 5 รางวัล คือ นายวรวุฒิสมทรง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันคัดลายมือ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันวาดภาพ นางสาวนิพาพรเป้าทอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/8 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การแข่งขันคัดลายมือ และรางวัลชมเชย การแข่งขันร้องเพลงจีน นายจิตรกรนพวงศ์นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2การแข่งขันสุนทรพจน์ภาษาจีน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ รายการสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี 2564 กลุ่มที่ 1 ได้แก่ นางสาวทิติวรดา ช่วยเกต นางสาวกันสุดาพวงแก้ว และนางสาวสิริธรฤทธิเดชา กลุ่มที่ 2 ได้แก่ นางสาวปวรรณรัตน์แซ่ล่อย นางสาวปิยนุชวงมาก และนางสาวกลางกมลเดชพิชัย